สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนาดานะคะ คลิปนี้นาดาก็จะมาพูดเรื่องรักทางไกลนะคะ ระหว่างนาดากับป๊าป๊าหรือว่าแฟนนาดาเองนี่นะคะ นาดาก็เมื่อหลายปีก่อนนะ เมื่อ 12 ปีที่ผ่านมานะคะ นาดาก็ได้รู้จักกับแฟนนาดานี่ทาง Facebook นะคะ ทาง Facebook ค่ะ แกก็มาขอเป็นเพื่อนนะคะ มาขอเป็นเพื่อนกับนาดา แล้วทีนี้รู้จักกันประมาณ รู้สึกว่าเดือนมิถุนา รู้จักกับนาดานะคะ เดือนมิถุนาค่ะ นานมาแล้ว เมื่อ 12-13 ปีมาแล้วนะจ๊ะ ทีนี้รู้จักกันประมาณ 6 เดือนนะคะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลามกรา แกจะบินมาเดือนธันวา แกจะบินมาเดือนธันวานะคะ แกจะบินมาหานาดาเดือนธันวาคม แกบินมาหา บินมา 4 อาทิตย์นะคะ บินมา 4 อาทิตย์มาหาที่ แกบินมาลงที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็มาหานาดาที่ตะกั่วป่านะคะ นาดาก็ให้แกไปพักที่เขาหลักนะคะ แล้วก็ตอนเช้านาดาก็ไปหาแก พาแกไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ทีนี้พอแกกลับไปแล้ว ทีนี้นาดาก็อยู่ประเทศไทยนะคะ นาดาไม่ได้ตามแกไปอะไรนะคะ เพราะแกบินมาดูตัวเราอะไรแบบนี้จ้ะ ว่าจะไปกันได้ไหม จะยังไงยังไง แกให้มาดูตัวจริงเราอะจ้ะ นั่นแหละ ถึงทีนี้นาดาก็ขายของนะคะ ช่วงนั้นนาดาขายข้าวเหนียวหมูย่างจ้ะ ขายอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่านะคะ จังหวัดพังงาค่ะ นาดาขายอยู่ที่นั้นนะจ๊ะ นาดาขายมาหลายปีนะคะ ที่นั้นนะจ๊ะ ถึงทีนี้ พอแกกลับไปแล้วนาดาก็ไปขายของทุกเช้า ต้องไปขายของอะไรแบบนี้จ้ะ ทีนี้พอขายของเสร็จแล้วนาดาก็ต้องไปซื้อไปตลาดเองนะคะ ไปซื้อหมู ซื้อเครื่องหมักหมู แล้วก็ซื้อข้าวเหนียว เพื่อตอนเช้าเราก็จะได้ไปขายของอีกนะคะ เตรียมไปขายตอนเช้านะคะ เพราะว่าเราต้องซื้อวันต่อวันอะไรแบบนี้นะคะ เราจะได้หมูสดๆ อะไรแบบนี้จ้ะ ถึงทีนี้มีอยู่วันหนึ่งแฟนนาดาน่ะ ก็โทรมา ถึงนาดาทำงานอยู่ ตอนนั้นขายของเสร็จแล้วค่ะ แล้วกลับมาบ้าน นาดาไปล้างหมูอยู่หลังบ้านนู้นนะคะ โทรศัพท์นาดามันก็ตั้งอยู่หน้าบ้านนี้นะจ๊ะ นาดาก็ไม่ได้ยินนะคะ ว่าแฟนนาดาโทรมา ถึงทีนี้แกก็แชทมาเลยนะ พอเราไม่รับนะคะ แกโทรมา แกโทรมาแล้วนาดาไม่รับ ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะคะ ถึงทีนี้แกก็พิมพ์มาว่าคุณมีผู้ชายใหม่อะไรอะไรแบบนี้อะจ้ะ แกก็พูดไปของแกแหละค่ะว่าเราน่ะมีผู้ชายคนใหม่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ มันก็ช่างพูดนะคะ เพราะว่า Nada ก็โมโหนะคะ ตอนนั้นนะคะ เพราะว่าเราทำงานเราไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม Nada ก็โมโหให้แกนะคะ Nada ก็พูดว่าคุณนี่จะบ้าเหรอ Nada บอกอย่างนี้นะคะ Nada ก็แชทกลับไปนะคะ Nada บอกว่าคุณจะบ้าเหรอ ฉันทำงานอยู่หลังบ้าน ฉันไม่ได้ยินคุณที่คุณโทรศัพท์มาหาฉัน Nada ก็พูดอย่างนี้นะคะ พอสักพักหนึ่ง Nada ก็โทรกลับไปนะคะ โทรกลับไปหาแก แกก็รับสายนะคะ Nada ก็บอกว่าคุณจะบ้าเหรอ Nada บอกอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อใจฉัน คุณก็เลิกกับฉันก็ได้ Nada ก็พูดอย่างนี้นะคะ Nada เพราะว่า Nada ในสมอง Nada นะคะ เพราะว่า Nada น่ะไม่ได้คิดจะเอาแฟนเป็นฝรั่งนะคะ เพราะ Nada ไม่พูดภาษาอังกฤษนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เรื่องของเรื่องที่ Nada จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ทีนี้แกก็บอกว่า เออ แก sorry แกขอโทษนะ อะไรแบบนี้อะจ้ะ พอ Nada พูดแบบนั้นแล้วนะคะ แกก็บอกว่าแกขอโทษอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ แต่เขาอะระแวงเรา แล้วคิดไหมว่าเราจะไม่ระแวงเขาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ้ามองการกลับกันนะคะ Nada ก็พูดไปเหมือนกันนะคะ คุณระแวงฉัน แล้วคุณไม่รู้ คุณคิดไหมว่าฉันไม่ระแวงคุณ Nada ก็พูดไปอย่างนี้นะคะ ก็บอกแกแล้วก็พูดแบบว่า Nada ก็แปลไปใน Google นะคะ Google ไปบอกแกนะคะ อย่างนู้นอย่างนี้อะไร Nada ก็พูดนะคะ ถึงทีนี้แกก็ โอเค โอเค ฉันเข้าใจคุณแล้วอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นั่นแหละ ก็ตั้งแต่นั้นนะคะ ตั้งแต่นั้นแหละ ตั้งแต่ที่ Nada แชทว่าแกนะคะ ทีนี้แกก็จนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะคะ แกก็ไม่ว่าเรามีผู้ชายใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ตั้งแต่นั้นนะแกก็ไม่พูดเลย แกก็เงียบไปเลยค่ะ แกไม่พูดเลยว่า Nada มีผู้ชายใหม่อะไรแบบนี้ แกจะไม่พูดเลยค่ะ รักทางไกลน่ะ เวลาแกบินมาหาเรา แล้วก็พาแกไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้อะไร แกก็มาอยู่กับเรา พอทีนี้พอแกบินมาอีกครั้งหนึ่ง แกก็เอาใบรับรองโสดมานะคะ เพื่อมาจดทะเบียนสมรสกับ Nada นะคะ พอเราแต่งงานกันแล้วอะไรกันแล้ว เป็นผัวเมียกันแล้วอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ทีนี้แก เสียงรถดัง ทีนี้แกก็มาอยู่ 3 เดือนนะคะ แกมาหา Nada นะคะ 3 เดือน ทีนี้พอแกกลับไป มันก็ใจหายนะคะ เพราะว่าคนอยู่ด้วยกันเนาะ อีกอย่างเราก็จดทะเบียนสมรสกับเขาอะไรกับเขาแล้วอะค่ะ นั่นแหละ มันก็ใจหายนะ เพราะว่ารักทางไกลนะคะ ถึงจดทะเบียนกันสมรสกันแล้ว เราก็ถามว่าเชื่อใจเขาไหม เราก็ไม่เชื่อใจนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างเพิ่งรู้จักกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะ รู้จักกันไม่ถึงปี ไม่ถึงปี แต่เรามาแต่งงานกันอะไรแบบนี้ค่ะ เวลาแกบินกลับไปเราก็ใจหายนะคะ เพราะว่าไม่รู้มันจะไปมีใหม่ไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้ เราก็คิดไปนะคะ คนเราเนาะ นี่แหละคือเหตุผลรักทางไกลนะคะ ถึงเขาอ่ะเขาก็ไม่เชื่อใจเรานะคะเขาก็กลัวเรามีคนใหม่เหมือนกัน ต่างคนต่างไม่เชื่อใจกันนะคะแรกๆ แรกๆเราก็ไม่เข้าใจไม่เชื่อใจกันนะคะ เราก็ไม่เชื่อใจเขาเขาก็ไม่เชื่อใจเราอะไรแบบนี้นะคะ จนกระทั่งเนี่ยอยู่กันมาก็13 ปีนี้แล้วค่ะ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่า พอห่างกันน่ะ แล้วก็คิดไปเองนะคะเขาก็คิดเราก็คิดว่าเอออย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ พอทีหลังแกก็บินมาเพิ่มขึ้น ทีนี้ช่วงนั้นแกทำงานอยู่ด้วยนะคะ แกมา3 เดือนแกมาครั้ง3 เดือนมาครั้ง3 เดือนมาครั้งอะค่ะ ปีหนึ่งแกบิน3-4 รอบนะคะ ที่บินมานะคะ เพราะว่านาดาก็ไม่ได้ไปกับแกนะคะ ช่วงนั้นนาดาไม่ได้ไปค่ะ เพราะนาดาก็ขายของอยู่นะคะ จนว่าแกเกษียณนะคะแกขอเกษียณก่อนกำหนดนะคะ ปกติแกจะเกษียณอายุ 67 อันนี้แฟนนาดาแกเกษียณอายุ 63 แกเกษียณก่อน 4 ปีนะคะ ทีนี้แกก็บอกว่าเงินแกหายไปประมาณ 30% นะคะ เงินเกษียณนะคะ ตอน แกก็บอกนาดาว่าเงินฉันหายไปตั้ง 30% นะ เพราะว่าฉันเกษียณก่อนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแกก็ไม่อยากบินไปบินมา แกก็อยากอยู่กับเราอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แกน่าจะเอ็นดูเรานะคะ เพราะว่าแกก็เลยไปขอเกษียณก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แกเพื่อแกจะได้บินมาอยู่ประเทศไทยนานๆอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยรักทางไกลนะคะพี่น้องมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าว่าใจเราไม่หนักแน่น ใจเขาไม่หนักแน่น มันก็แยกทางกันนะคะ พี่น้อง รักทางไกลนะคะมันก็อย่างนี้แหละค่ะรักทางไกลอ่ะ ถ้าว่าเราไม่เชื่อใจเขาเขาไม่เชื่อใจเราต่างคนต่างระแวงอะไรแบบนี้นะจ๊ะมันก็ได้เลิกลากันหลายคู่แล้วนะคะ พี่น้อง ไอ้เรื่องรักทางไกลเนี่ยค่ะ แต่นาดาสำหรับนาดากับป้าป้าน่ะ13 ปีนี้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวนี้สบายแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องระแวงกันแล้วค่ะ เพราะว่าเราอายุเยอะกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งเราก็อยู่กันมา หลายปีแล้วนะคะ เราก็เชื่อใจกันอะไรกันแล้วค่ะ เราก็คิดว่าแกไม่มีใหม่ แกก็ไม่คิดว่าเราจะมีคนใหม่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ พออยู่กันนานๆมันก็เหมือนเพื่อนกันไปแล้วค่ะพี่น้อง ไม่มีความระแวงใจอะไรกันแล้วค่ะ ตอนนี้มีแต่ความเชื่อใจกันอะไรกันอะไรแบบนี้จ้ะพี่น้องก็อยู่กันเหมือนเพื่อนเหมือนอะไรไปแล้วอะค่ะ สำหรับนาดากับแฟนนาดานะคะ ถ้าว่าใจไม่แข็งพออะไรพอมันก็ได้เลิกกันไปหลายคู่นะคะพี่น้องเพราะนาดาก็รู้จักเพื่อนเยอะนะคะ ที่ว่า มีแฟนเป็นฝรั่งอะไรแบบนี้นะจ๊ะ หลายคู่ก็มีปัญหากันแทบทุกคู่นะคะพี่น้อง ไหนจะต่าง ภาษานะคะ ภาษาก็ไม่ได้ภาษาเดียวกันอะไรกันแบบนี้นะจ๊ะ อย่างนาดานี่รักทางไกลก็ เนี่ยนะคะ พอเข้าไปเราก็คิดถึงเขาอะไรแบบนี้นะคะ พอความผูกพันนะคะพี่น้องพอเราอยู่กับเขานานเนาะมันก็ พอเขาบินกลับเราก็ผูกพันกับเขาอะไรแบบนี้นะคะก็มีบ้างนะคะ ใจหายอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง อีกอย่างมันก็ไกลเป็นหมื่นหมื่นกว่ากิโลนะ ถ้าว่ามันอยู่แถวแถวนี้อ่ะแถวใกล้ๆเชียงลงเชียงใหม่หรือว่าพม่าลาวอะไรแบบนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะมาทุกเดือนหรือว่ามา2 อาทิตย์มาหากันได้อะไรแบบนี้นะจ๊ะอันนี้ตั้ง13,000 กิโลนะคะพี่น้อง มันไกลเกินค่ะ13,000 กิโล เราจะบินไปบินมาก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินนั้นแพงนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวนี้แพงมากๆเลยค่ะ พี่น้อง นี่นะคะเรื่องราวรักทางไกลของ Nada นะคะ ถ้าว่าไม่เข้มแข็งเราก็ไม่สามารถที่ว่าจะอยู่กันได้มา 12-13 ปีนะคะ พี่น้อง ถ้าว่าเราไม่เข้มแข็งอะค่ะ ถ้าเราบอกแหวกหัวใจอย่างนู้นอย่างนี้โอ้ยกลัวเขาไปมีใหม่บ้างเขาก็กลัวเราไปมีใหม่บ้าง มันระแวงกันทุกอย่างมันก็ไม่ได้นะคะพี่น้อง นี่นะคะรักทางไกลค่ะ คลิปนี้ Nada ก็ขอจบตรงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเรื่องรักทางไกลค่ะ แต่จะบอกให้ทุกคู่นะคะ ถ้าว่ามีรักทางไกลเหมือน Nada น่ะก็ขอให้เข้มแข็งนะคะ ขอให้เข้มแข็งกันค่ะ ขอให้มีความเชื่อใจกันอะไรกันอย่างนี้นะคะถึงจะประคองชีวิตคู่ไปได้รอดนะคะ แต่ถ้าว่าเราไม่เข้มแข็งพอนี่หลายคู่แล้วค่ะ ที่ว่าต้องเลิกลากันนะคะ เพราะว่าความห่างไกลนะคะ พี่น้องความห่างไกลอยู่ไกลอะไรแบบนี้จ้ะคลิปนี้ Nada ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชม Nada นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ